มีรายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อเวลา 6 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้เข้าจับกุมตัวนายสมชาย จุติกิเดชหรือหลงจู๊ สมชายเจ้าของบ่อนพนันใหญ่หลายแห่งในภาคตะวันออกได้ที่บ้านพักเลขที่ 158/28 ถนนราชบำรุงตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองตามหมายจับของศาลจังหวัดระยองที่จ 18/2564 ลงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ในข้อหาร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนั้นควบคุมตัวไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม มีรายงานว่าล่าสุดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตร.และพลตำรวจโทรอยอิงคไพโรจน์ผู้ช่วยผบตร.และรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 จะเดินทางไปสอบสวนด้วยตนเองหลังจากนั้นจะนำตัวมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนส่วนจะแถลงข่าวการจับตัวนายสมชายที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 จังหวัดชลบุรีจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง สำหรับหลงจู๊ สมชายเป็นผู้มีชื่อเสียงของภาคตะวันออกและเป็นเจ้าของบ่อนพนันใหญ่หลายแห่งในจังหวัดระยองและบ่อนอีกหลายแห่งในภาคตะวันออกซึ่งเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดเชื้อโควิดคลัสเตอร์ภาคตะวันออกตั้งแต่ช่วงปลายปี 2563 ถึงต้นปี 2564 โดยจากหลักฐานของเจ้าหน้าที่เชื่อมโยงได้ว่านายสมชายมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดและรู้จักกับเสี่ยโป้หรือนายเสี่ยโป้โป้อานนท์นักพนันออนไลน์ชื่อดังที่เพิ่งถูกรวบตัวไปเมื่อวันจันทร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้หลังการจับตัวนายเสี่ยโป้ดังกล่าวทำให้อดีตนายตำรวจเก่าคนดังอย่างสันทนะประยุณรัตน์ที่ใกล้ชิดกับเสี่ยโป้ออกมาแฉถึงเบื้องหลังทำไมตำรวจถึงจับเสี่ยโป้โดยอ้างว่ามาจากการที่เมื่อปี 2563 เสี่ยโป้เคยถูกพ่อบ้านโยซึ่งอยู่ข้างกายบิ๊กตำรวจเรียกเงินจำนวน 10 ล้านบาทหรือไม่ในขณะที่หลงจู๊ สมชายตัวการใหญ่เรื่องบ่อนพนันยังไม่สามารถจับตัวได้งานนี้ร้อนถึงบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตร.ถึงกับออกตัวว่าไม่เคยรู้จักกับหลงจู๊ สมชายแต่อย่างใดพร้อมกันนี้ยังกำชับให้สืบสวนขยายผลคดีและติดตามจับกุมตัวเครือข่ายพนันรายใหญ่อย่างจริงจังไม่มีมวยล้มต้มคนดูซึ่งนั่นอาจจะเป็นที่มาของการบุกรวบตัวนายสมชายในเช้าวันนี้